ทางนี้ทางนี้สรุปก็คือว่า
ยากสุด
เออถ้าต้องต้องคือต้องเฉพาะคนอยากผจญภัยอ่ะซึ่งไม่ใช่ง่ายนะ
แต่ใกล้สุด
ครับ
อืม
โนชอบทางไอ้ที่เป็นหินหินเยอะๆที่คุณโนเคยตกน้ำตอน
อ๋อ นี่จ้ะอย่างนี้จ้ะที่ไปทำทำกันอ่าผมเอาไม้ส่งมาก็ได้ครับเดี๋ยวช่วยดึง
จับไม้ไปทั้งคู่เลย
อ่ะจับจับไม้เลยเดี๋ยวผมจะช่วยดึง
ถึงแล้วครับ
ใบไม้มันจะทำให้เรื่องเนี่ยยืนยืนมันหิน
ไปแล้ว
คุณโน่
เดินไม้เป็นไหม
คุณโน่
คุณโน่ครับ
ยืนอ่าดูหนึ่งสองเดินขึ้นโน่นน่ะ
ถ่ายรูป
เราเดินอ้อมตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็เดินอ้อมเข้าถ้ำเลย
อ๋อไม่เดินขึ้นนะ
ไม่ได้เดินขึ้นเลย
เป็นไม้ดึงหมด
Progressive ไม่ดีอย่าง เวลามองก้มนี่มันไม่ชัดมันหลอก
ใครอุตส่าห์มาเจาะมันบันไดให้
เออ
ผมนะครับเมื่อวานเนี่ย
ตรงนี้ไม่สะดวกอะเพราะว่าคนมีอายุมาไม่ได้นี่
ถ้าเกิดแมคโครมากวาดอะได้ครับ
ถ้าแมคโครได้ไหมตรงนี้
แมคโครคือรถอะไร
แมคโคร
แบ็คโฮ อันนี้คือรังหมูป่า
ครับ
อันนี้อัดนี่เทปอยู่นะ
วิดีโอ
เทปคือหลังนะคะคือ
อ๋อมันคลอดเป็น ตัวแค่นี้เองเหรอ
ไม่ครับถ้าเกิดนั่นเขาจะมุ่นเข้าตามนี้ครับ มุ่นเข้าในนี้
อ๋อ
อันนั้นเจ้าบอลเขาแหวกดูข้างใน
อ๋อแต่จริงๆจะไม่มี
อ๋อ
ใช่ไหมจริงๆไม่มีรู
มีครับ
ทางรูรูรูเข้าอยู่นี่ครับเหมือนรูหนูครับรูเล็กๆตรงเนี้ยครับผม
ไม่มีครับ ข้างบนจะไม่มี เนี่ยครับ ข้างในจะเป็นโพรงอย่างนี้ครับ
อ่าอ่าอย่าไปทำมันเดี๋ยวเราถ่ายนิกเดี๋ยวมาถ่ายตรงรูเข้า
ไปผิดรูสิคิดว่ารูนะ
ไม่รูนั้นเป็นรู
ไหนรูเข้าอยู่ไหน
อันนี้รูบอล
คุณโน่รอก่อนนะครับ
เนี่ย เห็นป่ะ
คุณโน่รอก่อนนะครับ
เห็นป่ะ?